ตำนานเทพเจ้ากรีกตอนที่สองคำสาปของอูรานอส โครนอสขึ้นครองอำนาจแทนอูรานอส และปกครองจักรวาลร่วมกับรีอาทั้งสองให้กำเนิดลูกมากมาย ได้แก่เฮสเทียเทพีแห่งเตาไฟ ดิมิเตอร์เทพีแห่งเกษตรกรรม เฮราเทพีแห่งการแต่งงาน ฮาเดสเทพแห่งยมโลก และโพไซดอนเทพแห่งท้องทะเล แม้ทุกอย่างดูสงบสุขแต่โครนอสกลับไม่เคยลืมคำสาปของอูรานอส เขาหวาดกลัวว่าลูกของเขาจะโค่นล้มเขาเหมือนที่เขาทำกับพ่อของตน ด้วยความหวาดระแวงทุกครั้งที่รีอาให้กำเนิดลูกโครนอส จะกลืนกินลูกของตนเองทันที โดยเชื่อว่า หากลูกของเขาไม่มีโอกาสเติบโตก็จะไม่มีวันแข็งแกร่งพอที่จะล้มล้างเขาได้ รีอาผู้เป็นมารดาเจ็บปวดหัวใจ นางเฝ้าดูลูกของตนหายไปทีละคนแต่ไม่อาจขัดขวางโครนอสได้ จนกระทั่งเมื่อนางตั้งครรภ์ลูกคนที่หกนางตัดสินใจหลอกโครนอส เมื่อถึงเวลาคลอดนางให้กำเนิดลูกในสถานที่ลับและแทนที่จะมอบลูกให้โครนอส นางกลับห่อหินก้อนหนึ่งในผ้าและยื่นให้เขาโครนอสหลงเชื่อและกลืนหินก้อนนั้นลงไปโดยไม่รู้เลยว่าลูกของเขายังมีชีวิตอยู่ เด็กคนนั้นคือซุสเทพเจ้าผู้ถูกลิขิตให้โค่นล้มโครนอส และเปลี่ยนแปลงจักรวาลตลอดกาล รีอานำซุสไปซ่อนบนเกาะครีตให้นางอัปสรและแพะศักดิ์สิทธิ์นามว่าอมันเทียเป็นผู้เลี้ยงดูซุสเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง และเตรียมพร้อมที่จะทวงคืนทุกสิ่งที่โครนอสเคยทำไว้ โปรดติดตามตอนต่อไป